แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าทหารยูเครนได้นั่งเรือเร็วเข้าไปทำการ เปิดฉากยิงปืนกลเข้าใส่ทหารรัสเซียที่กำลัง อยู่บนแท่นขุดเจาะในพื้นที่ทะเลดำการสู้รบกันในแคว้นคูชรัสเซียยังคงดำเนินต่อไปสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้สามสิบกันยายนสองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าทหารยูเครนได้นั่งเรือเร็วเข้าไปทำการเปิดฉากยิงโจมตีเข้าใส่ แท่นขุดเจาะแห่งหนึ่งในพื้นที่ทะเลดำ คาดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในค่ำคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพนี้ในวันนี้ครับ จากคลิปภาพที่ได้มีการนำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าทหารยูเครนได้นั่งเรือเร็วเข้าไปหลังจากเปิดฉากยิงโจมตีเข้าใส่แท่นขุดเจาะในพื้นที่ทะเลดำ ซึ่งมีทหารรัสเซียอยู่บนนั้น การเปิดฉากโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่แท่นขุดเจาะแห่งนี้ครับไม่มีการรายงานว่าแท่นขุดเจาะแห่งนี้อยู่ส่วนไหนของทะเลดำแต่คาดว่าเป็นพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียครับ ในขณะที่มีไฟลุกไหม้บนแท่นขุดเจาะน้ำมันแห่งนี้ ทหารยูเครนยังคงเปิดฉากยิงเข้าไปอย่างแท่นขุดเจาะดังกล่าว หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนหน่วยรบพิเศษของยูเครนยังคงปฏิบัติการในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียในแหลมไครเมียอย่างต่อเนื่องครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวนมากเข้าทำการโจมตีหลายพื้นที่ในยูเครนครับตามการรายงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานว่า โดรนคามิกาเซ่ชนิด ซาเฮด หนึ่งสามหนึ่ง ซาเฮด หนึ่งสามหก ที่รัสเซียใช้ในการโจมตียูเครนนั้น หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนรวมทั้งกองทัพอากาศของยูเครนและฐานต่อต้านอากาศยานของยูเครน สามารถสกัดกั้นไว้ได้ทั้งหมด หกสิบเจ็ด ลำ ในคลิปภาพด้านซ้ายมือนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ทหารยูเครนได้ทำการสกัดกั้น โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ และหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนยังสามารถยิงสกัดกั้นมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียรุ่น เอ็กซ์ ห้าสิบเก้า ได้อีกหนึ่งลูก สำหรับโดรนคามิกาเซ่ที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตียูเครนนั้นทั้งหมด เจ็ดสิบหก ลำ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถสกัดกั้นไว้ได้ หกสิบเจ็ด ลำ มีรายงานด้วยว่าโดรนหนึ่งลำของรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่เบลารุส ยูเครนได้จดบันทึกการโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่จากรัสเซียที่โจมตีเข้าไปยังยูเครน เดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นเดือนที่กองทัพรัสเซียมีการใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตียูเครนมาก มากกว่า หนึ่งพัน ลำ ตามการรายงานได้ระบุว่ารัสเซียโจมตียูเครนด้วยโดรนคามิกาเซ่อย่างน้อย หนึ่งพั สามร้อยสามสิบเก้า ลำ ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้กองทัพรัสเซียโจมตียูเครนไม่เคยงดเว้นในแต่ละวันครับ มีการโจมตีทุกวันทุกวัน ในช่วงนี้ที่รัสเซียสามารถโจมตียูเครนด้วยโดรนคามิกาเซ่ สำหรับรุ่น ซาเฮด หนึ่งสามหนึ่ง ซาเฮด หนึ่งสามหก นั้น มีรายงานว่ารัสเซียมีขีดความสามารถในการผลิตโดรนคามิกาเซ่รุ่นนี้มากขึ้นในรัสเซีย เพราะว่าโรงงานผลิตโดรนนั้น ถูกสร้างขึ้นในรัสเซียแล้วครับ รัสเซียจึงมี การผลิตโดรนรุ่นนี้ และจะสังเกตเห็นได้ในแต่ละวันที่กองทัพรัสเซียโจมตียูเครนด้วยโดรนคามิกาเซ่จำนวนมากๆ และรุ่นที่โจมตียูเครนมากที่สุดนั่นก็คือรุ่นซาเฮด หนึ่งสามหก หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถสกัดกั้น โดรนที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตียูเครน ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ การสู้รบกันในแคว้นคูชรัสเซียยังคงดำเนินต่อไปครับ ทหารยูเครนยังคงเปิดฉากปะทะกับทหารรัสเซียในแคว้นคูชรัสเซียอย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพการปฏิบัติภารกิจของทหารยูเครน ในแคว้นคูชรัสเซีย ทหารยูเครนได้เข้าทำการสกัดกั้นกลุ่มทหารรัสเซียที่พยายามจะบุกเข้ามาโจมตีทหารยูเครนในพื้นที่แนวสู้รบ แต่ก็ถูกทหารยูเครนเข้าทำการสกัดกั้นยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซีย ก็ต้องมีการถอยร่นกลับไปตั้งหลักใหม่ ตามคลิปภาพที่ได้นำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่ามีแท่งปูนซีเมนต์รูปทรงพีระมิด สิ่งนี้แสดงเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่การสู้รบกันจะเกิดขึ้นบริเวณแนวตั้งรับของทหารรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าในพื้นที่การสู้รบในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นคูชรัสเซีย ทหารรัสเซียได้นำยานยนต์ทางทหารกว่า ห้าสิบ คัน บุกไปเพื่อที่จะทำการโจมตีเข้าใส่ฐานของทหารยูเครน ในระหว่างนั้นเองครับ ขบวนยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซียทั้งรถเกราะรถถัง วิ่งเข้าไป รวมทั้งรถบรรทุกทางทหาร มีการขนส่งอาวุธเข้าไปในพื้นที่ด้วย ในขณะที่รถขนส่งอาวุธรถถังและยานเกราะวิ่งเข้าไป และจอดประจำการอยู่ตามจุดต่างๆ ทหารยูเครนก็ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตี ทหารรัสเซียได้พากันวิ่งไปเพื่อเข้าประจำการจุดต่างๆ พวกเขาวิ่งลัดเลาะไปตามแนวกั้นฟันมังกร ทหารยูเครนก็ใช้โดรนบินสำรวจสอดแนม นอกจากนี้ยังได้มีการเข้าโจมตีขบวนยานเกราะของทหารรัสเซียด้วย พันเอกแมวได้บอกว่า ในแต่ละวันนั้นทหารยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เป็นโดรนขนาดกลาง นำไปใช้ในพื้นที่การสู้รบ วันละ ห้าร้อย ลำ ก็เป็นโดรนขนาดกลางครับ ที่เหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่การสู้รบแนวหน้า ตามการรายงานได้ระบุว่ายูเครนได้ผลิตโดรนขนาดกลาง วันละ หนึ่งพัน ลำ ผลงานจากโดรนคามิกาเซ่ที่ยูเครนใช้ในการโจมตีเข้าใส่ยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซียนั้น ก็ มีผลกระทบเชิงบวกในพื้นที่การสู้รบครับ แอดมินคิดว่ากองทัพยูเครนก็มีความพยายามที่จะผลิตโดรนที่ใช้ในพื้นที่การสู้รบแนวหน้าให้ได้จำนวนที่เพียงพอสำหรับที่จะใช้ในการสู้รบในแต่ละวัน ทางรัสเซียที่ได้นำยานยนต์ทางทหารกว่า ห้าสิบ คัน บุกเข้าทำการโจมตีทหารยูเครนในแคว้นคูชรัสเซียนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเปลโคโวแคว้นคูชรัสเซียครับ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ตามการรายงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์กองทัพยูเครนได้รายงานว่า ทหารรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หกแสนห้าหมื่นสามพันหกสิบ นาย เสียกำลังเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นายเมื่อวานนี้ และรถถังถูกทำลายเพิ่ม ห้า คัน รถเกราะถูกทำลายเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด คัน รวมทั้งปืนใหญ่ถูกทำลายเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด กระบอก ระบบต้านอากาศยานถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลายเพิ่ม สามสิบแปด ลำ และข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดก็คือยูเครนสามารถสกัดกั้นไว้ได้กว่า หกสิบเจ็ด ลำ รถบรรทุก รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบสาม คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลายเพิ่ม สิบหก นั่นก็เป็นการรายงานประจำวันจากกองทัพยูเครนครับ หลังจากที่ได้มีการปฏิบัติการต่อต้านกองทัพรัสเซีย ผลักดันและขับไล่กองทัพรัสเซียออกไปให้พ้นดินแดนยูเครน ก็มีการจดสถิติบันทึกการสู้รบในแต่ละวัน จะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงนี้ไม่มีเครื่องบินของกองทัพรัสเซียบินเข้าไปเพ่นพ่านในพื้นที่สู้รบในยูเครนครับ แอดมินคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ว่ากองทัพรัสเซียกลัวว่าจะเสียเครื่องบินไป จึง ไม่นำเครื่องบินเข้าไปในพื้นที่การสู้รบมากนัก แต่ก็อาจจะมีบ้างครับ แอดมินคิดว่าในช่วงที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้มีประสบการณ์สูญเสียเครื่องบินรบ เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่ทะเลดำและในพื้นที่ทะเลอาซอฟ ก็คงจะมีอาการเกรงๆบ้างครับ เกรงๆระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่าแพทริออต การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ